สวัสดีครับทุกคนในวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรกที่ผมจะรีวิวตัวละครนะครับจากจูนิเบียวนะเรื่องนี้ แล้วก็ตัวละครนี้ยืมจากน้องคนนี้นะครับขอบคุณมากเลย ตัวละครนี้นะครับมันได้จากการสุ่มตู้อีเวนต์นะครับทุกคนเนี่ยมันจะมีโอกาสได้มาเนาะเนี่ยนะครับมันก็จะมีประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนะครับเออก็ตามนี้เลย ซึ่งในวิดีโอนี้ผมจะมา showcase ตัวละครนี้ก่อนนะครับตอนนี้เลยนะที่ถือเคียวเลย อ่ะดูกันว่าเป็นยังไง ที่ผมมีก็คือเวลเก้าสิบสองนะครับเป็น Nimble นะ Nimble หนึ่ง ก็คือตามนี้เลยด้วยความที่เกมอัปเดตมามี Quality of Life นะครับก็คือจะมีตัวของ Type ที่เห็นชัดมากยิ่งขึ้นก็คือด้านขวาบนนะครับก็คือ Magic Dark แล้วก็จะมี Passive นะครับซึ่งไอ้ Passive ตัวเนี้ยนะครับมันก็จะมีบางตัว ซึ่งตัวละครใน เอ เอ เนี่ยบางตัวมันจะมี Passive เมื่อก่อนเนี่ยมันจะไม่บอกเลย ตอนนี้คือด้วยความที่มันเพิ่ม Quality of Life มา บางตัวจะโชว์ Passive ตอนที่เรากด build ตัวละครนะครับอ่า Passive ตัวนี้คือตัวเนี้ยเมื่อโจมตีก็คือจะติด Mark อันนี้เลยหนึ่ง mark ต่อมาคือไอตัว mark เนี่ยนะครับจะโดน damage เวท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับศัตรูที่โดนอ่ะเออสูงสุดคือสามนะครับสาม stack ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แม่งโคตรเวอร์เลย อันนี้เท่าที่เข้าใจนะ เดี๋ยวไปลองเล่นในเกมอีกทีหนึ่งต่อมาคือไอตัวที่โดน mark เนี่ยมันจะโดน damage DoT นะครับทุกๆ ศูนย์จุดห้า วิโคตรดีเลย อันนี้เท่าที่อ่าน passive คราวนี้เดี๋ยวเราไป ดูกันในเกมนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนี่ มี cos ไหม เหมือนจะมีปะขอดูสิ โอ้มี cos มี cos มี cos โอเคขอบคุณที่ถามครับทุกคน นี่นะ ถ้ามี shiny ก็น่าจะมีออร่าด้านล่างวะ อุ้ยแต่เคียวโคตรเท่เลยวะ ผมไม่รู้นะว่าตัว original เนี่ย <laughs> มัน cosmetic หรือว่าอะไรยังไงแบบนี้ไหมไม่ไม่รู้นะ แต่คือเท่าที่เท่าที่เห็นตอนนี้ผมรู้สึกว่าเคียวมันเท่แล้วก็ตัวละครก็ค่อนข้างโอเคอยู่ แต่ก็นั่นแหละครับ เอ เอ เป็นเกมที่โดน remodel ไปแล้ว มันจะกลายเป็นเหมือน Anime Defender เออนั่นแหละอ่ะเสียงเพลงก็เปลี่ยนใหม่ด้วย อ่ะดูกัน ผมขอตั้ง แบบนี้การโชว์ damage นะครับ โอเค มาดูกัน เราเอาตัวเงินมาวางก่อน โอ้โห แม่งเคียวมึงบังหน้าบังตามากเลยอะ <laughs> อ่านี้เราจะเอาตัวนี้มาช่วยเร่ง wave โอ้เสียงอัพกับจุ่มจิ๋มมากเลยอะปิ้งปิ้งปิ้ง ปิ้งปิ้งเหมือนเกมเรียงเพชรอะอะไรงั้นอะเหมือนเกมเรียงเพชรจริง เออ ชอบเสียงใหม่นะครับ สบายหูดีอืมก็แล้วแต่คนชอบครับ ส่วนตัวผมก็เฉยๆครับ เปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้ ผมโอเคหมด อ่ะคราวนี้ผมจะขายก่อน ผมเอาตัวมันมาอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะนี่นะ เอาเอาเอาไอ้พวกเนี้ยมาไว้ตรงนี้ โอเค เผื่อไว้เผื่อไว้ นะครับ อ่ะนี่ โอเค คราวนี้ดูกันดูกัน showcase เลย อันนี้มันชื่อว่าลิกะใช่ไหมทุกคน ใช่ไหมอันนี้ผมเข้าใจถูกว่ามันชื่อลิกะ ไออุนโกนดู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  โอเค จูดิเบียว อ่านี่นะ ผมจะวางนะ ผมว่าวงมันก็โอเคอยู่นะ circle ที่ตีระยะตีโอเคอยู่ เฮ้ยมึงออกไปได้แล้ว วาย เฮ้ย ไปเหอะมังกรเออ นี่ มันตีแอร์ไหม What ตีแอร์เลยเหรอ อ่ามันจะเป็นเหมือน passive curse เลยทุกคน ทุกคนเห็นว่าว่าวันตีปุ๊บมันติด curse เลยเห็นปะ แต่มันได้แค่ตัวเดียวปะ หรือมันมีโอกาสติดอันนี้ไม่มั่นใจแต่ถ้าที่ดูตอนนี้คือมันตีแล้วมัน มันโดน damage dot เรื่อยๆด้วย เย้ อันนี้หลุดไปแล้วนะ อ่ะสมมติถ้านี้ตีปุ๊บ เดี๋ยวมันยังไม่ทันตีเลยไม่ใช่หรออันนี้คือตัวแรกเสมอนะ อ๋อ ดูดิตัวแรกเสมอที่ที่ที่ติด curse นะครับเดี๋ยวสักพักนะตัวนี้น่าจะโดนเนี่ย เนี่ย โอเค ตัวนี้วางได้ วางได้สามตัวครับถ้าเป็น unique ก็นั่นแหละ W โอ้ mark ได้ตัวเดียวก็จริงนะครับแต่ผมว่า อืมถ้าเกิดผมตั้งเป็น Strong Gate ล่ะ มันเลือกได้ไหมว่าผมจะให้มันเป็น Strong Gate โอ้เราสามารถเลือกได้เหรอ เอาผมติ๊กเป็น Flying โอเคเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะให้มัน tag ตัวของ curse ตัวไหน ซึ่ง curse เนี่ยอย่างที่อ่านไปตอนแรกมัน stack ได้ทั้งหมด สาม สามครั้งใช่ป่ะก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบ โอเชโอเช โอเชโอเคผมอัพเลยแล้วกันนะครับ สองพัน สามพัน อันนี้นะแอนิเมชันใหม่ multi-hit หรอ อันนี้มันจะได้ damage dot นะไอตัวที่ที่ mark เนี่ยก็คือ สมมติว่าถ้าผมจะให้มันตีตัวแรงสุดตัวตัวแข็งแกร่งสุดเนี่ยมันก็จะ mark ตัวนี้ อ่ามัน mark ตัวนี้เพราะเลือดมันจะสุดไอตัวเนี้ยมันจะโดน damage dot ของ damage ตัวนี้นะครับ damage dot คือ damage over time ครับทุก ศูนย์จุดห้า วิเนี่ย damage มันจะเด้งมันจะพอกพอกเรื่อยๆทุกคนจะเห็นว่า damage มัน สี่พัน สี่พัน เห็นปะ เห็นได้เนาะ เนี่ย ไอตัวละครเนี้ย ถ้าใครเคยเล่น เอ วี มันจะเป็นตัวละครคล้ายๆกับตัว อ่า address ก็คือมันจะเป็นตัวชี้เป้าเลยว่าไอตัวเนี้ย ติดติด tag แล้วมันจะโดน damage แรงขึ้นซึ่งถ้าตัวเนี้ยมันไปเล่นกับทีมเวทสมมติแล้วกันว่าผม เออแป๊บนึงนะสมมติว่าถ้าผมเอา เอาอะไรดีเอาเป็น ไอเซนแล้วกันไอเซนตีล้านหนึ่งอย่างเงี้ยมาตีไอตัวที่มันติด tag เนี่ย damage มันก็ boost นะครับซึ่งมันดีมากๆนะ แล้วก็ไอตัวเนี้ยที่โดน tag อะ damage มันจะโดน dot ด้วยไหมผมว่ามันก็ค่อนข้างโอเคเลย เนี่ย damage มันก็จะไหลไปเรื่อยๆถ้าเป็น unique นี่ก็น่าจะประมาณดอกละสองหมื่นหมื่นหนึ่งประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ศูนย์จุดห้า วิก็ก็ก็แรงอยู่อ่าไป ห้าพัน เจ็ดพันห้า อันนี้ Twilight อะไรเนี่ยโหนี่มันก็เบียวปะโห full เอ วี แล้วถ้าเกิด Full เอ โอ อี อ่ะ ก็อยู่ที่เราเลือก tag อยู่ดีปะ ถ้าผมผมเลือก first มันก็จะเป็นตัว first ถ้าผมเลือก last tag มันก็จะเป็นตัว last ถ้าผมเลือกใกล้ tag ก็จะเป็นตัวใกล้ เลือก strongest tag ก็จะเป็นตัวที่แข็งแกร่งที่สุดเลือดเยอะสุด โอเค ประมาณนี้แล้วกัน อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ อ่าต่อมาครับ สองหมื่นนะครับ มันเหลือประมาณสองขั้นสุดท้ายแล้ว สองหมื่นกับ สองหมื่นห้า แสนห้าหมื่น สองแสนห้าหมื่นเหรอ อืมผมว่ามันก็ ก็แรงอยู่นะ ตีไวเหรอ God Speed เหรอ God Speed ทำ curse จริงๆ มันไม่มีตัวไม่มี skill นะ มันมีแค่ passive เพราะว่า God Speed ก็ดีเหมือนกัน แต่ก็นั่นแหละ จริง ๆ คือ core ของมันคือ คือในส่วนของ damage อะเพราะยิ่ง damage เยอะคือมันจะทำให้ DoT มันแรงขึ้นครับทุกคน อืม อุ้ยมันแรงขึ้นขนาดไหนวะเนี่ย โอ้โห เลือกได้อะโคตรดีเลยนะ มันเลือกมันมันเลือกชี้เป้าได้เลยครับว่าอยากให้ตัวไหน ตายอะแค่มันชี้ไม่ได้แค่ว่าเฮ้ยกูชี้ตัวนี้คลิกตัวนี้มันมันได้แค่เลือก priority ครับ เลือก on สุดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันประมาณนี้ผมว่าเป็นตัวที่ดูดีหนึ่งตัวเลยแล้วกันนะครับ ที่ผมว่าถ้ามีก็ถ้าได้ unique ไปก็ก็โอเคอยู่ ตัวเนี้ย ผมเห็นตั้งแต่ passive แรกๆแล้ว ผมก็จะอวยนะเออผมก็จะให้ประมาณสักแปดแล้วกันโอ้ยตัวละแปดหมื่นสามเองเหรอวะ ไปสักแปดแล้วกันตีแอร์ด้วยนะครับ วางครั้งแรกวางได้สามตัว อ่ะ เดี๋ยวผมจะวางติด tag ให้ดู ถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่า อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ คือตัวมัน อ่าเห็นไหมครับว่ามันเป็นร้อยห้าสิบเพราะว่ามีสามตัว คือตัวมันเนี่ยมันไม่ไม่รู้ว่าเหมือนซอมบี้ไหม คือซอมบี้เนี่ยใครที่รู้นะ มันคือตัวละครที่ buff ตัว summon ใช่ไหมวางสี่ตัวมัน boost ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ปะถ้าสมมติว่าเป็น unique วางตัวเดียว มันก็จะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าถ้าตัวเนี้ยมันมี passive ว่าถ้าอะไรนะเป็นเป็นตัวชี้เป้าทั้งหมดสามตัวรวมกันจะเป็นร้อยห้าสิบถ้าเป็น unique เนี่ยตัวเดียวมันจะชี้เป้าร้อยห้าสิบเลยไหมอันนี้ผมไม่รู้นะครับ แต่ถ้ามันเป็นแบบ unique แล้วแล้วคือมันชี้เป้าร้อยห้าสิบเลยวางตัวเดียวจบร้อยห้าสิบเนี่ยคือโคตรดีเลย แต่ก็นั่นแหละ ใครไม่มี unique ก็ ผมว่า God Speed ก็เป็นอีกอันที่ดี Golden ก็ดีเหมือนกัน หรือว่า Ripper ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่า Ripper ให้ทั้ง damage ด้วยแล้วก็ทำ damage กับบอสด้วย ถ้าสมมติตัวละครนี้เป็นตัวละครชี้เป้ากับบอสเลยนะก็ก็ดีเหมือนกัน นะครับอย่างเช่นผมจะ ทำให้มันเป็น อะไรดีตัวหลังสุดแล้วกัน ผมจะเลือกตัวหลังสุดหมดเลย ผมจะให้มันชี้เป้าเป็นตัวหลังสุด ทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นร้อยห้าสิบครับ แล้วก็ damage มันก็จะระเบิดรัวๆด้วย อันนี้ผมจะให้อัพจนตันแล้วกัน ทุกคนจะได้เห็นว่า damage ที่มันระเบิดอ่ะมันขนาดไหน นี่นะนี่นะดูดูดู โอ้โห เออ ลองเล่นดูครับ ผมว่า ตอนที่เห็นครั้งแรกผมนึกว่ามันจะ มันจะชี้ มันสามารถ mark ตัวได้ทั้งวงเลย หรือแบบทั้ง circle เลย แต่ว่าพอมาเป็นตัวเดียว ตัวตัวเดียวๆเนี่ย ผมก็อ๋อโอเค ก็ ก็เข้าใจได้อยู่ ก็ ก็แฟร์อยู่ตรงที่ว่า ถ้าเป็นแบบนั้นมันจะเวอร์ไป กลายเป็นว่าเมงูมิผมมันก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ได้ขึ้นมา stack ได้ร้อยห้าสิบเลยอะทุกคน ลองดู เดี๋ยวผมจะชี้ให้เป็นตัวแรกนะ อ่ะ ตัวแรกเลยแล้วกัน โอ้แล้วมาถึงมันตีแอร์ด้วยไง ไปเล่นทีมเวทก็ดีอยู่ ในอนาคตถ้ามันไม่แรงก็เป็นตัว sup sup เวทที่โหดมากหนึ่งตัวครับ ประมาณนี้แล้วกัน ทีมเวทโหดจริงทุกคน นี่คือตัวละครจูนิเบียว ผมว่าคุ้มต่อการสุ่มมา ถ้าได้มาก็ริปเปอร์ก็ได้อะเออผมตอนนี้ผมรู้สึกว่าเชียร์ริปเปอร์ริปเปอร์ golden อะได้หมดเลย unique ก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าใครมี unique แล้ว evo แล้ววางตัวเดียวมันชี้เป้าแล้ว ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย debuff ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คอมเมนต์กันทีแล้วกัน อันนี้ก็คือตัวจูนิเบียวครับผม